รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับ
อืม ค่ะ อืม
ของวันที่ 17 กรกฎาคมถึงวันที่ 23 กรกฎาคมนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีเหตุการณ์สำคัญ
ค่ะ
นะก็คือวันที่ 22 นะปลายสัปดาห์
ค่ะ
ดาวพระพฤหัส
ขอจดก่อนนะ
จะมีการพักองศา
พฤหัสพักแล้วนะคะ
พักองศาแปลว่าเดินถอยหลัง
ค่ะ
นะ ดาวพฤหัสเนี่ยก็เปรียบเสมือนดาวครู
ค่ะ
นะเปรียบเสมือน สิ่งดีๆต่างๆมีการเดินถอยหลังนะพักองศาไปถึงวันที่
อืม
3 ธันวา
อุ๊ย ทำไมพักนานจังอาจารย์
พักนานแต่ดาวพระเสาร์ก็พักองศาเหมือนกันคือมันจะคู่กันเลยฉะนั้นมันจะเป็นสิ่งดีนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ดาวพระเสาร์นี่เขาพักตั้งแต่เดือนที่แล้วแหละ
ค่ะ
พักองศาไปถึง 11 ตุลา
ค่ะ
นะแต่อันนี้ของสัปดาห์นี้ก็มีดาวพระพฤหัสนะที่จะมีการพักองศาแล้วก็มีตำแหน่งสำคัญมากมายนะดวงดาวมีตำแหน่งสำคัญมากมายนะครับมีดาวพระอาทิตย์นะจะเป็นตำแหน่งมหาจักร
ค่ะ ค่ะ
นะมหาจักรก็จะฟักตัวให้เป็นใหญ่ยิ่งใหญ่นะแต่ละราศีจะมีเรื่องดีๆมากมายทีเดียวพระศุกร์ก็เป็นตำแหน่งจุลจักรนะจุลจักรก็เป็นน้องๆมหาจักรนี่แหละนะพระอังคารเลข3ก็เป็นเกษตราธิบดี
อืม
พระราหูเลข8ก็เป็นเทวีโชค
อืม ค่ะ
นะ พระเสาร์เลข7ก็เป็นเกษตร พระพฤหัสเลข5ก็เป็นเกษตรอยู่ และดวงจันทร์เนี่ยนะในสัปดาห์นี้จะมีความพิเศษที่ดาวจันทร์นี่แหละ
ค่ะ
นะดาวจันทร์จะมีการเคลื่อนที่นะครับ ผ่านตำแหน่งคุณภาพ เทวีโชคมหาจักรมหาอุดในสัปดาห์นี้
ค่ะ ค่ะ
นะฉะนั้นใครที่ในดวงชะตาเนี่ยมีดาวจันทร์เด่น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นดาวจันทร์กุมลักษณ์
จะเล็ง
นะ
ตนุก็ได้
ดาวจันทร์เป็นเกษตรดาวจันทร์เป็นตนุเศษในสัปดาห์นี้จะมีข่าวดี
ค่ะ อืม อ๋อ
นะมีข่าวดีหลายคนเลย
ค่ะ
นะ เอามาดูลัคนากรกฎ
ค่ะ
นะ ดวงดี
เมื่อกี้บอกมีกรกฎติดผมด้วยแรง
ชีวิตเดินหน้าก้าวหน้า
ค่ะ อืม
มีโชคลาภมีโอกาส นะโดยเฉพาะปลายสัปดาห์จะมีโอกาสเดินทางไกลนะบางคนเดินทางท่องเที่ยวบางคนได้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอุปสรรคต่างๆจะคลี่คลาย
อืม ค่ะ
จะเห็นทางเดินได้ชัดขึ้น
ค่ะอันนี้เดี๋ยวพี่หน่อยขอ
นะอย่างนี้เลยนะ
ก่อนที่จะไปลัคนาอื่นอาจารย์บางคนจะสงสัยว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าลัคนากรกฎ อันนี้เราดูเป็นแบบลัคนานะคะเราจะไม่ดูเป็นแบบราศีนะคะ
ลัคนานะ ราศีเขาใช้แค่เดือน
อ่า ค่ะ
นะแต่ลัคนาเนี่ยเวลาผูกไปแล้วมันจะแม่นยำเช่น
อืม
สมมติอย่างเงี้ยพี่หน่อย
ค่ะ
เกิด26ตุลานะ 26 ตุลา
คิดว่าเป็นตุลนะ
ก็มันก็จะเป็นตุลใช่ไหมแต่พอ
ใช่ถ้าเป็นราศีตุล
ผูกลัคนาปุ๊บมันจะกลายเป็นธนู
ใช่
เนี่ยเพราะการผูกลัคนาเนี่ยจะใช้5อย่างเลย
ค่ะ อืม
วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดใช้ 5เรื่องนะแต่ถ้าราศีมันใช้แค่เดือนอย่างเดียว
ค่ะ ฉะนั้นความแม่นยำมันจะน้อยมากนะคะให้เราปลูกลัคนาของเราก่อนที่จะมาดูดวงแล้วก็มาเทียบกันอย่างนี้เลยนะคะเห็นเพราะบางทีเอ๊ะทำไมฉันตรงฉันไม่ตรงนะคะเพราะว่าต้องเราดูเป็นแบบราศีความแม่นยำก็น้อยลงนะคะ
โอเคไหม นะ เมษนะครับสัปดาห์นี้จะเนื้อหอม
อืม
นะมีกลิ่นตัว
งานเยอะอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่มีกลิ่นตัวนะพูดเล่นนะ เนื้อหอมคนต้องการตัวนะ
ค่ะ ใครก็ดึง
มีโชคมีงานมีเงิน
โอ้
การเจรจาจะเป็นมหาลาภ
ค่ะ
ยิ่งพูดมากยิ่งดีนะก็พูดดีๆเข้าไว้นะแต่อย่าใจร้อนนะชาวเมษนี่คือมีพระศุกร์นะไปอยู่ในภพที่3พระศุกร์โยกหน้าเขาเรียกว่า
อืม
อยู่ในภพที่3เนี่ยเป็นปทุมเกณฑ์ได้เกณฑ์ที่โอ้โหสัปดาห์นี้นะเนื้อหอมและพระจันทร์เข้าเป็นมหาอุดในเรือนการเงินอีกโอ้โห
อืม ค่ะ
โดดเด่น
ค่ะ
หน้าที่การงานจะแบบมีเครดิตสร้างเครดิตให้ตัวเองอย่างนี้โดดเด่นมากนะครับ เอาต่อไปนะครับ พิจิก นะพิจิกนะสัปดาห์นี้ ดวงดีโดดเด่นเปรียบเสมือนสปอตไลท์ส่องนำทางเลย
หน้าสวยออร่านี่ช่วงที่แบบบางคนสวยมันจะสวยแบบทำไมเธอสวยจังอะไรเงี้ย
จะเดินไปทางไหนนะ มันจะมีการเคลียร์เส้นทางให้
โอ้โห
มีรถนำขบวน
อันนั้นเลยนะ
นี่ มีคนนำทางอะไรอย่างนี้เลยนะคือเรียกว่าจะคลี่คลายจากทุกปัญหามีทางออกมีตัวช่วยมีผู้ช่วยนะแล้วโดยเฉพาะปลายสัปดาห์
ค่ะ อืม
จะมีข่าวดี ให้เลือกฟัง
รายสัปดาห์ก็ประมาณ20
ขนาดนั้นเลยนะ
ถึง 23อืม
เลือกฟังก็แปลว่ามีข่าวดีเข้ามาหลายทางเหลือเกินมันต้องเลือกฟังเลยว่าเฮ้ยฟังอันไหนก่อนดีอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยชาวพิจิกนะยิ้มหน้าบานเลย
อืม อืม
นะยิ้มแป้นหน้าบาน
นี่พี่มนต์บอกว่างานเยอะค่ะช่วงนี้เงินเยอะงานเยอะเท่าไหร่
เตรียมตัวเตรียมตัว
เลือกพี่มนต์เลือกได้เลยจะเอางานไหนนะคะ
อ้าวนะ ต่อไปนะครับ
ค่ะ
เมถุน นะ ชาวเมถุนสัปดาห์นี้
อืม
จะทำการสิ่งใด ให้เรียบเรียงคำพูด
อ๋อคุณภัทรดานี่ไง
ประดิษฐ์คำพูดเรียบเรียงคำพูด
อ่า ค่ะ
ให้เป็นคำพูดที่ชักแม่น้ำมาทั้งโลกเลย
งั้นก็ต้องคิดละเอียดก่อน
ต้องอธิบายเหตุผลเยอะๆนะต้องมีเหตุผลต้องมีขั้นตอนวิธีการคือจะทำการสิ่งใดนะไม่ว่าจะทวงหนี้
ค่ะ
จะไปเซ็นสัญญาจะไปสมัครงานจะทำอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ชักแม่น้ำทั้งโลก
โอ้อย่างนี้ต้องคิดหลายรอบก่อนจะพูดออกมานะเนี่ยช่วงนี้
ก็คือใช้เหตุและผล
ค่ะ
นะ
อืม
และก็โน้มน้าวนะจะสำเร็จสมปรารถนาโอเคไหมครับ
อืม
ต่อไปลัคนากันนะครับสัปดาห์นี้
ค่ะ
จะมีข่าวดีทางการงาน
อืม
จะเกิดการผ่อนคลายนะ
โล่งสบาย
มีข่าวดีโล่งสบายหน้าที่การงานก้าวหน้าโล่งใจขึ้น
อืม
มีโอกาสดีๆมากมายนะเรียกว่าเป็นช่วงน้ำขึ้นให้รีบตัก เอางี้เลยนะ
ช่วงอะไรที่รออยู่นะก็ไม่รอแล้วนะอาจารย์รอบนี้
ไม่ต้องรอแล้วลุยแล้วนะตักอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องรอแล้วลุยนะคะ ค่ะ
ชาวมีน นะ เรียกว่าสัปดาห์นี้ จะมีความสบายใจ
ค่ะ
โปรเจกต์ที่คิดไว้สิ่งที่มันอยู่ในสมองมันจะเดินหน้า
อืม
ก้าวหน้านะเรียกว่าเป็นขาขึ้นผ่อนคลายจากจุดวิกฤตผ่อนคลายจากความกังวล
ค่ะ
งานดีเงินดีและมีโอกาสเดินทางในเรื่องของงานนะครับ
อืม
ต่อไปธนู นะธนูนะ
ค่ะ
มีโชค มีข่าวดี
ค่ะ
นะ <coughs> ให้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันนี้เราปลดแอกแล้วนะคะธนู
นะ เนี่ยตั้งแต่วันที่23เลยนะตั้งแต่17เลยตั้งแต่วันอาทิตย์เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้16ใช่ไหมเดี๋ยว17เดินทางเลยไปทุกวันเลย
เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรความสำเร็จสมปรารถนาจะเกิดแสงสว่าง
ค่ะ เดี๋ยวขอวันละที่เลยเขาเรียกว่าไปขอพรบางคนก็แต่
เกิดการฉายแสง เกิดการออกสื่อ
อ๋องั้นเลยใช่ไหม
คือเนื่องจากอะไรชาวธนูตอนนี้นะ
อืม
ดาวพระพฤหัสเนี่ย มาอยู่ในภพที่
ค่ะ
4เป็นปทุมเกณฑ์
ภพที่สี่ก็นับจากนี้นะคะเริ่มจากหนึ่งธนู
เป็นปทุมเกณฑ์ เนี่ยธนูอยู่นี้นะ
มังกรนะคะ บางคนจะงงว่าภพที่สี่คืออะไรนะคะธนูมังกรกุมมีนจะอยู่ที่มีนไปอยู่ที่พันธุนะคะ
นี่ แหละตนุเนี่ยเป็นพันธุคือมันมุ่งมั่นกับงานเหลือเกินมัน
ค่ะ
นู่นนี่มันกังวลพอดาวพฤหัสพักองศาปั๊บโอ้โหมันเหมือนแบบกระเด้งเลย
ค่ะ อ๋อ
มันจะคลาย แล้วมันจะกระเด้งฉายแสงนะเป็นปทุมเกณฑ์นะจะมีคน
อืม ดาวพฤหัสเป็นปฐมเกณฑ์ด้วย
แย่งตัวเรียกตัวอะไรอย่างนี้เลย
ไม่ได้เรียกไปด่าใช่ไหมอาจารย์
อาจ
<laughs> ปลดแอกเราแล้วเรียกมาด่าทำไม
จะติดต่อพี่หน่อยขอมาเข้ากล้องเป็นดาราให้หน่อย
<laughs> โอ้โหนะคะ
อะไรอย่างนี้
เรียกตัวไปด่าอย่างนี้นะไม่ได้นะ
ไม่ใช่เรียกไปด่านะ โอม นะโมพุทธายะ นะมหาเสน่ห์จงมานะเมตตาจงมี นะกรุณาทุกที่นะมั่งมีมั่งคั่ง นะมหารวยลุ่มหลง นะอุณาโลมโชคลาภไหลมาเทมานะมหาเศรษฐีลือชานะเรื่องลือระบือไกล นะสิงหนาฏอำนาจเดชฤทธิ์ จงมาบังเกิดขึ้นสถิตณตัวกู
บูชามหายันมนตราเก้านะได้แล้ววันนี้ ในรูปแบบใหม่ สามารถดาวน์โหลดเป็นวอลเปเปอร์เพื่อปรับดวงเสริมชะตา เป็นมงคลแก่ชีวิต พุทธานุภาพด้วยด้านชื่อเสียง โภคทรัพย์ ค้าขายดี ติดต่อที่ Line @OpenDown
อ้าวต่อไปนะครับ
ค่ะ
ชาวพฤษภนะ
อืม
พฤษภเนี่ยนะครับ ให้ สัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสเดินทาง
ค่ะ
ไปสำรวจไปดูวี่แววไปดูลาดเลานะไปดูทางหนีทีไล่แผนอนาคตของตัวเองนะจะมีการทดลองทดสอบเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ดีไหมทำอย่างนี้จะดีไงมันจะเกิดการ
อืม
ดู นะแผนอนาคตของตัวเองในสัปดาห์นี้นะเป็นสิ่งที่ดีให้ลองไปดูไปนู่นไปนี่ไปทำไปดูก่อนนะไปดูนะเอาดีไม่เอาดีอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
และก็จะมีโชคด้วยนะครับ ชาวตุลนะครับต่อไปเนี่ยชาวตุลนะ
ติดแรงค่ะ
สัปดาห์นี้ เรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งความสุข
โอ้เหมือนเมษเลยนะ
มีความสบายใจมีความเจริญรุ่งเรืองนะ
ค่ะ
บางคนเนี่ย พอมันสุขใจแล้วก็ อยากเที่ยวอยากพักผ่อน
ไปผ่อนคลาย
อยากเดินทางนะจะมีโอกาสดีๆในงานมีคนเสนองานมีคนเสนอ
อืม
option นู่นนี่นั่นอย่างนี้เลย
อืม
option บ้านรถอะไรอย่างนี้เลยนะ
ให้เลือกเอาเลยนะ ค่ะ
เอาต่อไปนะครับชาวมังกร ชาวมังกรในสัปดาห์นี้นะ มีโอกาสได้ร่วมคิดวางแผน ดีลลับ นะดีลลับต่างๆจะเกิดขึ้น
ค่ะ
นะได้คิดได้วางแผนได้เสนอไอเดีย
อืม
เป็นผู้จัดการเป็นผู้บริหารอย่างเงี้ยไปบริหารจัดการนะ แต่ระวังบริวารเจ็บป่วยลูกป่วยคนมีลูกนะวุ่นเรื่องลูกอะไรเงี้ยนะ
เช้านี้เขาเรื่องงานนะคะอาทิตย์นี้
นะ
ค่ะ
ต่อไปชาวสิงห์
ค่ะ
ลัคนาสิงห์นะครับ ชาวลัคนาสิงห์ตอนนี้ ให้
อืม
จัดการบริหารจัดการในสิ่งที่มี นะเช่นมีงานเสริมอาชีพเสริมรายได้เสริมยังไม่ต้องไปเปิดเพิ่มไม่ต้องเปิดใหม่
เคลียร์อันเดิมให้เสร็จก่อนนะ
เคลียร์อันเดิมจัดการบริหารจัดการให้ดี
ค่ะ
นะงานดีเงินดีจะได้รับความร่วมมือช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานเกิดผลดี ดีทุกด้านนะแต่ให้ระวังนิดเดียวคือเรื่องสุขภาพ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยเป็นมหาจักรในเรือนวินาศ
ค่ะ
นะตนุเป็นวินาศมันจะมีโอกาสจับพลัดจับผลูเจ็บคอไออะไรเดี๋ยวมีปัญหาอะไรเงี้ยนะ <coughs> ระวังให้ดีนะครับ ต่อไปลัคนาสุดท้ายครับกุม
ค่ะ
ชาวลัคนากุมเนี่ยนะ เรียกว่าอย่าเด่นเกิน ทำตัวเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินนะอาจจะมีคนอิจฉาหมั่นไส้ในที่ทำงานนะระวังไว้มีคนตาร้อนนะอิจฉาริษยานะชีวิตสุขสบายเกินดีเกินนะมีเครดิตเกินคนหมั่นไส้
ต้องเงียบๆไว้ก่อนนะอาทิตย์นี้เออ
ระวังคนหมั่นไส้นะก็สวดมนต์
เด่นเกินก็ไม่ได้นะอาจารย์
นั่งสมาธิอุทิศบุญนะจะช่วยให้ปัญหาอุปสรรคมันคลี่คลายได้
อืม ค่ะ อื
นะโอเคอ่ะ
ม
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลง่ายๆนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะ ปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะบทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ